ก็มีคำถามอะไรที่สงสัยก็คอมเมนต์เข้ามาเลย
แสดงว่ามีคนอยากรู้อยากเห็นเรื่องพวกเราเยอะเลยเนี่ย ตอนที่พี่ซื้อบิ๊กไบค์คันแรกทางบ้านว่ายังไงบ้าง
ทำไมม้าไอซ์มาคบกับพี่มะขามได้ครับทั้งที่พี่มะไอซ์สวยขนาดนี้โอ้โห เป็นคำถามที่ ทำไมทำร้ายจิตใจกูเหลือเกิน
เหมือนมันถอดรองเท้าตบหน้า เดี๋ยวนะ
มองอะไร
คนที่ไปกับพี่คือใครไม่ใช่แม่สาวไอ้มึงไปกับใครมา
ไปกับใครอะไม่มี
ไม่มีได้ไงเนี่ยเขาพิมพ์ถามมา
เลยไม่มีจำคนที่ขี่Z800ผิดคนหรือเปล่าเพราะว่าในสงขลาเนี่ยก็มีหลายคนมีตั้งแต่พี่ต้องแล้วก็มีพี่อัดมีหลายคนที่ขี่Z800เนี่ย
ทำไม พี่อัดรถคนละสีกับมึงนะ
เราไม่ใช่ <coughs> ก็อาจจะเป็นพี่ต้องก็ได้
พี่ต้องขายรถแล้วยังไง
ชิบหายในสงขลามีอยู่คันเดียวเลย
สงคราม
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ channel MNF RiderTH อยู่กับผมนายมะขามและก็อยู่กับแม่สาวไอคนเดิมของเรานะครับทุกคน
คนสวยนะคะ
นี่สวยแล้วเหรอ
สวยแล้ว
เมื่อวานจำได้ไหมที่เราโพสต์ลงไปทุยจำได้สิฉันนั่งอยู่กับเกเนี่ยเมื่อวานที่เราโพสต์ลงไปในชุมชนว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยถามคำถามของเราเป็นคลิปแนว
จำไม่ได้ อะไร
Q&A นะครับทุกคนก็มีคำถามอะไรที่สงสัยก็คอมเมนต์เข้ามาเลย
แล้วเป็นไงบ้าง
โอ้มีคำถามเยอะแยะมากเลยแต่คำถามส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นคำถามที่เราเคยตอบไปแล้ววันนี้เราก็เลยคัดคำถามที่เรายังไม่เคยตอบและก็ เป็นคำถามที่มียอดไลค์เยอะๆเผื่อได้รับความนิยมจากหลายๆคนนะครับ
แสดงว่ามีคนอยากรู้อยากเห็นเรื่องพวกเราเยอะเลยเนี่ย
ประมาณ 20-30 คนได้ มาคำถามแรกว่าไง Z800 น้ำมะขามซื้อมาเลขไมล์เท่าไหร่และปัจจุบันเลขไมล์เท่าไหร่ตอนซื้อมาเนี่ยรู้สึกว่า 2-3 พันนี่แหละจำไม่ได้แต่ว่าอยู่ราวๆนั้นน้อยมากโหรถปี
กี่ปีแล้ว
2014 ตอนนี้ปีอะไรวะ
2020 20หรือ21วะ
20สิก็6 ปี
6 ปี
ให้ถ่ายเลขไมล์เท่าไหร่
30,000ได้ไหม
30,000 ไม่ใช่ 6 ปีขี่แค่
ทำไมอ่ะ
30,000 โล
เอาแล้วมึงจะขี่ไปไหนดาวอังคารหรือไง
<laughs> ก็ขี่วนอยู่ในเนี้ยเฉลยเลยไหม ประมาณ 55,000 แล้วตอนนี้เนี่ย
รอบโลกนั่นเนี่ย
เฮ้ยแล้วก็ขี่วนอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยวันละ
โอ้โห
4-5 โล
ขี่10 รอบนี่ทะลุมิติเลยนะมะขาม
คำถามต่อไป ทำไมพี่มะขามไม่อัดคลิปให้มันยาวๆ
อันนี้ยังไม่ยาวอีกหรอ
<laughs> คือจะบอกว่าคลิปส่วนใหญ่ของนายมะขามเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะครับทุกคนแต่อยากจะบอกว่าแค่คลิป 10 นาทีนะนายมะขามใช้เวลาในการถ่ายทำขั้นต่ำเลย 1 ชั่วโมงคลิป 10 นาที
นี่คือต่ำสุดๆเลยใช่ไหม
ต่ำสุดๆละแล้วก็ตัดต่ออีกประมาณแบบเร็วๆสุดๆเลยก็คือ 2 ชั่วโมงแต่ถ้าอยากตัดให้มันดีเนี่ยคลิป 10 นาทีตัดอยู่ประมาณ 4 ชั่วโมง
10 นาทีตัด4 ชั่วโมง
ใช่
ถ้าคลิป1 ชั่วโมง3 วัน 3 วัน 3 วัน
<laughs> คือมันตัดนานมากหลายๆคนที่ตัดต่ออยู่น่าจะรู้ว่าคลิปแค่10 นาทีเนี่ยมันตัดนานมากนะครับทุกคน
ใช่ถูกต้องเพราะฉะนั้นมันก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะเนาะ10 นาทีนี่มันก็พอเหมาะพอควรแล้วแหละ
ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วก็วันนี้เนี่ยถ้ามีเสียงอะไรที่มันเล็ดลอดเข้าไปในกล้องเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราเงียบนิดนึง
พอเราเงียบเขาก็เงียบ นะเห็นไหมพอเราพูดเขาก็ตีปังปังปัง
มา ช่วงนี้ทำบ้านไม่ต้องสนใจไปคำถามต่อไป
ไปเลย อันนี้น่าจะถามนายมะขามนะ
ว่ามา
ตอนที่พี่ซื้อบิ๊กไบค์คันแรกทางบ้านว่ายังไงบ้างครับ
ตอนซื้อบิ๊กไบค์คันแรกเป็นเรียกว่าบิ๊กไบค์เลยดีกว่าเป็นนินจา250ตอนนั้นซื้อมาในราคา
อืม อืม
7-8 หมื่นนี่แหละแต่ว่านายมะขามเก็บสะสมเงินแล้วก็โทรไปบอกแม่ว่าเนี่ยแม่อยากจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์คันแรกประมาณ
อืม
7-8 หมื่น
แล้วเป็นไง
แม่ตอนแรกอะแม่ไม่ค่อยให้การสนับสนุนเท่าไหร่แต่เนื่องจากที่ว่าเราหาเงินมาเองไงแม่ก็เลยบอกว่า
อืม อืม
ซื้อได้แต่ว่าให้เก็บเงินไว้บ้างไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็นในอนาคต
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ได้บอกว่าอย่าซื้อนะอะไรแบบนี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่หรอกเพราะว่าเรา
แม่ไม่ได้พูดใช่ไหม
เพราะว่าคือเราเนี่ยอยากให้แม่เนี่ยซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ตั้งแต่เด็กๆแล้วตั้งแต่อายุ15เป็นต้นไปแล้วแต่ว่าคือเรารู้ไงทางบ้านไม่ค่อยมีเงินในเรื่องของการ
อ่า
support ในเรื่องของการซื้อรถเราก็เลยซื้อตอนที่อายุ21แล้ว
อืม
แม่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราค่อนข้างจะโตและมีความรับผิดชอบแล้ว
คือตอนนั้นหาเงินเองได้แล้วใช่ไหม
ใช่ก็เลยให้ซื้อ
ก็คือสรุปที่บ้านนายมะขามไม่ได้ว่าอะไรเนาะ
ใช่ใช่คำถามต่อไป
คำถามต่อไป พี่มะขามคิดจะเปลี่ยนทรงผมไหมครับและคิดจะตัดทรงอะไรเอ่ย
คำถามนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจ
อืม
แต่หลายคนที่เคยเรียนม.ต้นอยู่น่าจะเคยตัดผมทรงหัวเกรียน
อืม อืม
แต่ทีนี้ไอ้ทรงหัวเกรียนของแต่ละร้านเนี่ย
อืม
มันไม่เหมือน
อืม
<laughs> เอาวันนี้
ทำไมอะ
<laughs> อันนี้เป็นทรงผมที่แม่สาวไอ้ตัดให้
แล้วทำไม
เดี๋ยวค่อยให้ดู
อ๋อเหรอ
เล่าก่อน
อ่า
ทรงหัวเกรียนแต่ละร้านมันก็จะไม่เหมือนกันบางร้านก็แบบมีหัวจุก
ใส่หมวกให้ดีก่อนดิ
บางร้านก็จะแบบมีหัวจุกโอ้ยอายมากเลยทรงผมพอเราโตขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นทรงรองทรงใช่ไหมทรงรองทรงแต่ละร้านก็ตัดไม่เหมือนกันอีก
อ่า เออ
ทีนี้นายมะขามก็เลยคิดว่าไม่ค่อยมีความสุขในการตัดผมเท่าไหร่ก็มีช่วงหลังๆเลยที่มะขามหัวรกแล้วก็ให้แม่สาวไอซ์เนี่ยลองตัดให้
ตัดผม อืม แล้วก็ ในเผยโฉมทรงผมนี้อันนี้เป็นรอบที่สองแล้วที่แม่สาวไอ้ตัดให้
อันนี้รอบสองแล้ว นี่
นี่มันใส่หมวกมาเป็นไง
ใช่เป็นหัวกลม
เป็นไง เป็นไง
ผมเนี่ยจะเป็นคนที่ผมอยากสกและทีนี้เวลาตัดผมเนี่ย บางทีมันก็หยิกนะ
มันไม่เป็นทรงอ่ะคือมันไม่เป็นทรงอ่ะเออ
บางที มันไม่เป็นทรงเลย ก็เลยไม่ค่อยอยากเปลี่ยนทรงผมคำถามต่อไปเลยดีกว่าอายคน <laughs> คำถามต่อไป
ว่ามา
คำถามนี้เป็นคำถามของแม่สาวไอซ์ พี่ไอซ์จัดฟันมากี่ปีแล้ว
อืม
อะไร ตั้งแต่ที่เราคบกับเธอแรกๆเลยเธอยังจัดฟันอยู่จนถึงตอนนี้แกก็ยังจัดฟันอยู่
ตอนนี้พี่จัดฟันมาแล้วก็ย่างเข้าปีที่7ย้ำปีที่7
อ้าวแล้วปกตินี้ก็จัดกี่ปีเราไม่เคยมีประสบการณ์จัดฟัน
ส่วนใหญ่นะ2 ปีอ่ะ
ไม่ทำไมแค่ 2 ปีเองเหรอ
2 ปีก็เสร็จ คือเรื่องนี้อยากจะบอกว่าให้น้องๆนะคะเวลาถ้าจะจัดฟันเนี่ยหาหมอดีๆหน่อย
อ๋อ
หาคลินิกที่ดีๆหน่อยเนาะเอาจริงๆนะพี่หมดเป็นแสนแล้วค่ะ
โอ้โหค่าจัดฟันแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆมันก็ไม่ขนาดนี้นะแต่เนี่ยกูโดนเป็นแสนแล้วเนี่ย
โอ้
อันนี้ย่างเข้าปีที่7เนาะมันก็ประมาณ6ปีกว่าแล้วแหละที่พี่จัดมา
อ่ะ
แล้วก็คาดว่าน่าจะต่อไปอีกสัก3ปีน่าจะได้
10 ปี
น่ะใส่เหล็กจนมีฟันปลอมอ่ะ
คือถ้าเราไปจัดฟันเนี่ยก็ประมาณ2 ปีก็
แล้วแต่มันแล้วแต่สภาพฟันแต่ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่2 ถึง 3 ปีส่วนใหญ่แล้ว2ปีก็โอเคแล้ว
นานชิบหายเลย7 ปี
เขาใส่ retainer หมดแล้วนี่มีแต่กูนี่แหละจะใส่ฟันปลอมอยู่แล้วรีเทนเนอร์ยังไม่ได้ใส่เลย
ตั้งแต่เด็กยันโตเลยโอ้โห
อยากจะให้เป็นประสบการณ์นะคะถ้าเกิดว่าใครที่จะจัดฟันก็หาคลินิกดีๆหน่อย
มันเริ่มเสียงดังแล้ว คำถามต่อไปดูที่มีเสียงดังอีกปะ พี่ครับพี่เอาแรงที่ไหนมาทำ YouTube ถ้าช่องไม่มีคนดู จริงๆเรื่องช่องไม่มีคนดูเนี่ยมันเกิดขึ้นมาบ่อยมากนะในแต่ละเดือนเนี่ย
มันเป็นช่วงอ่ะ
คือทุกครั้งอ่ะเวลาเราทำคลิปลงไปอ่ะเราตั้งใจทุกครั้งเลยแล้วทีนี้เราก็ใช้เวลาในการตัดต่อเยอะมากพอไม่มีคนดูเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกในใจเล็กน้อยว่าเฮ้ยเราพลาดตรงไหนหรือเปล่าเรา
มันท้อมันเฟลไหม
มันท้อนะมันท้อตรงที่ว่าคือเราไม่รู้ว่าเราเนี่ยทำผิดตรงไหนหรือเปล่าเราพลาดตรงไหนหรือเปล่าทำไมคนถึงไม่ได้ชื่นชอบเราเหมือนเมื่อก่อนบางทีอ่ะมันไม่ได้เป็นที่ตัวเราอย่างเดียวนะเว้ยมันเป็นที่ระบบของ YouTube ด้วย
อ่า อ่า ระบบของ YouTube ด้วย
เพราะฉะนั้นถ้าช่วงไหนที่มียอดวิวน้อยเราอย่าไปสนใจตรงนั้นคือเราสนใจที่ว่าเฮ้ยแต่ละวันเนี่ยเราทำคลิปให้มันมีความสุขก็พอ
อืม
ความรู้สึกแรกอะที่เราเคยทำคลิปในช่วงแรกๆอะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมีคนมาติดตามเยอะว่ะ
อ่า
ช่วงนั้นเนี่ยมีความสุขจนถึงตอนเนี้ยก็อยากให้รู้สึกอย่างนั้นเหมือนเดิม
เดี๋ยวนี้คนเขาทำ YouTube เยอะใช่ไหม
ใช่
คือพูดง่ายๆว่า YouTube ก็ต้องมีการลดการมองเห็นบ้าง
ใช่
ไม่งั้นรายได้ก็พุ่งพล่านกันหมดนะ
ใช่
รวยกันหมดแล้วป่ะเนี่ยยูทูบเบอร์รวยหมดแล้ว
สมมติง่ายๆว่ามีร้านข้าวอยู่10 ล้าน
อืม
แต่คนกินอ่ะเท่าเดิมมีคนกินอยู่5 คน
อืม
มันก็มีโอกาสที่ร้านข้าวแต่ละร้านเนี่ยมีคนกินน้อยลงเป็นเรื่องธรรมดา
ใช่
ไปคำถามต่อไป
เดี๋ยวนะ
มองอะไร
คนที่ไปกับพี่คือใครไม่ใช่แม่สาวไอ้มึงไปกับใครมา
ไปกับใครไม่มี
ไม่มีได้ไงเนี่ยเขาพิมพ์ถามมาเนี่ย
ไม่มีเลยไม่มีไม่เคยไปกับใครเลยไม่เคย
เขา ถามมาเนี่ย
น้องเขาจำผิดคนหรือเปล่า
จำใครผิดคน
จำคนที่ขี่Z800ผิดคนหรือเปล่าเพราะว่าในสงขลาเนี่ยก็มีหลายคนมีตั้งแต่พี่ต้องแล้วก็มีพี่อัดมีหลายคนที่ขี่Z800เนี่ย
ทำไม พี่อัดรถคนละสีกับมึงนะ
เราไม่ใช่ <coughs> ก็อาจจะเป็นพี่ต้องก็ได้
พี่ต้องขายรถแล้ว
ชิบหายในสงขลามีอยู่คันเดียวเหรอสีส้ม
สงขลามันแคบนะมะขามถิ่นกูนะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีนะมะขามไม่เคยแบบพาใครไปแล้วให้แม่สาวไอ้เรื่องไม่ใช่ไม่ใช่
ร้อนลน
ไม่ได้อย่างนั้น
ยังไง ยังไงสาบาน
สาบานด้วยเกียรติของลูกเสือสามัญเลย
ลูกเสือที่ไหน2 นิ้ว
อ๋อ ไม่มีจริงๆไม่มีจริงๆทุกคน ไม่มีจริงๆไม่มีโอเคไปคำถามต่อไปเลยดีกว่าคำถามต่อไป
ยังไงพูดมาดิ จะหัวเราะทำไม นี่ไงมีอีกเนี่ยมีอีกเนี่ย
อ่ะคำถามต่อไป
พี่มะขามซ่อนเงินไว้ในรถเท่าไหร่
นั่นไงคำถามนี้ มึงจะฆ่ากูให้ตายจมดินไปเลยหรือไง
หาแต่เรื่องเนาะหาแต่เรื่องเนาะ
บอกว่าไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่มีกิ๊กซ้อนท้ายเอาไม่
ถามเรื่องซ่อนเงิน
ด้วยเกียรติของลูกเสือสามัญเลย
ลูกเสือบ้านป้าไง2 นิ้ว
ลูกเสือสามัญเลย
เอายัง
เราไม่เคยซ่อนเงินไว้ในรถโดยที่แฟนไม่รู้
จะบีบมือทำไม
มือมันอยู่ไม่นิ่งเลย
ทำไมดูเหงื่อมันดิเนี่ยเปียกเลยนะที่มือเนี่ย
อากาศมันร้อนที่รัก
ร้อนนี่ไหนดูฝนจะตกเนาะ
<coughs> มันก็ร้อนอยู่ในตัว
ร้อนลนเหรอร้อนลนเหรอ
คำถามต่อไป
คิดอย่างไรกับสังคมบิ๊กไบค์ในสมัยนี้ครับ
ร้อนร้อนมาร้อนให้เธอตอบดีกว่าให้เธอตอบ
ส่วนตัวพี่มองว่าสื่อพยายามนำเสนอข่าวของบิ๊กไบค์ในแง่ลบเพราะว่าข่าวที่เกี่ยวกับบิ๊กไบค์เนี่ยขายได้
อ๋อ
เข้าใจไหมคือขายได้เรตติ้งดี
อ่ะ เออ
สื่อเขาก็ต้องเสนอในแนวทางนี้ไปแต่มองอีกมุมนึงบิ๊กไบค์ก็มีส่วนที่ดีแต่กลับไม่มีการนำเสนอออกมา
น่า เออ
เพราะมันจะไม่เป็นประเด็นแล้วพอสื่อนำเสนอมาเรื่อยๆมีแต่ภาพลบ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 ของบิ๊กไบค์มันทำให้สังคมบิ๊กไบค์ในสมัยนี้ดูแย่
อื
แต่เอาจริงๆแล้วทุกสังคมแหละมีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งไม่ดีมันอยู่ที่พฤติกรรมอะนะคนที่เขาทำอะแต่สื่อเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากเลยในการนำเสนอข้อมูลอะพี่อยากให้สื่อแบบนำเสนอบิ๊กไบค์ในทางที่ดีบ้างจะได้ให้ภาพพจน์ของเราดูดีขึ้นมาบ้างแต่ถามว่าภาพพจน์ที่ไม่ดีมีไหมมันก็มีอะ
ม มี
มันก็ทุกสังคมอะ
คืออยู่ที่มุมมองอ่ะตอนนี้ก็คือบิ๊กไบค์ในกลุ่มของที่พี่รู้จักเนี่ยก็แบบมีทั้งไปช่วยเหลือคนช่วยทำบ้านคนอะไรเงี้ยก็มีเยอะส่วนกลุ่มที่ไม่ดีก็มีอีกเยอะนะครับทุกคนอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนละกัน
รถไม่ใช่ตัวที่วัดคุณภาพหรือความดีของคุณ
ใช
พฤติกรรมคนล้วนๆแต่อย่าทำให้พฤติกรรมไม่ดีของคุณทำให้คนอื่นเขามองคนอื่นไม่ดีไปด้วย
่ ใช่นิสัยของคนมากกว่า เฮ้ยทำไมต้องจริงจังขนาดนี้ด้วย
นั่นแหละ จริงจังเลยเรื่องนี้
<laughs> เรื่องเงินไม่มีนะเมื่อกี้ไม่มี
ไม่พูดแล้วนะ
คำถามต่อไป
เดี๋ยว ยังพูดไม่จบยังพูดไม่จบ
เอาว่ามาว่าไป
คือก็อยากจะฝากไม่ว่าจะชาว2ล้อ4ล้อหรือกี่ล้อ3ล้อ5ล้ออะไรก็ตามนะเวลาขับขี่เนี่ยเราต้องนึกถึงความปลอดภัยของตัวเองและคนรอบข้างด้วยเข้าใจนะ
เออ อืม เข้าใจครับ
โอเคไปเลยคำถามต่อไป
โอเคครับคำถามต่อไปนะ ทำไมม้าไอซ์มาคบกับพี่มะขามได้ครับทั้งที่พี่มะไอซ์สวยขนาดนี้โอ้โห เป็นคำถามที่ ทำไมทำร้ายจิตใจกูเหลือเกิน
เหมือนมันถอดรองเท้าตบหน้า
นี่มันให้เกียรติแล้วมันถอดรองเท้าตบหน้า <laughs> ทำไมถึงมาคบกับเราทั้งที่เธอสวยขนาดนี้ เนี่ยเป็นคำถามที่
ทำไมอ่ะมะขามไม่หล่อมะขามก็หล่อนะ
นายมะขามก็หล่อนะ
หล่อไหม
หล่อหล่อแต่เดือ
ถ้าว่านายมะขามหล่อคอมเมนต์มาหน่อยสิหล่อไม่หล่อ
หล่อแหละหล่อแหละหล่อแหละ
ทำไมถึงมาคบกับนายมะขามเหรอ
เล่ามา
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
เห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมาคบกับเราเนี่ยก่อนที่เราจะไปจีบเธอเนี่ยเธอไม่ตอบแชทใครเลยใช่ไหม
อะไร ทำไม ตอบประมาณ3 วันครั้ง3 วันครั้ง
อย่าเรียกว่าตอบเลยเรียกว่าสะกิดพลาดดีกว่า
ไม่พี่เป็นคนที่แบบโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงพูดง่ายๆคือกูค่อนข้างติดอ่ะไอ้นี่ทักมาพี่ก็ไม่ตอบนะต้องไปขอร้องเพื่อนอ่ะ ให้ทักพี่มาให้ช่วยตอบหน่อย
ไม่มี
เหรอมีแชทนะ
คือต้องบอกว่านายมะขามนี่มีเสน่ห์มัดใจแม่สาวไอซ์ก็เลยได้เป็นแฟนกันนะครับทุกคน
คืออยากจะบอกว่าพี่ชอบผู้ชายตัวสูง
มี พร้อมครับ
พี่ชอบผู้ชายสูงผิวขาว ผิวต้องขาวนะต้องขาวกว่าฉันนะ
ขาวเลย
ผิวขาวคิ้วเข้ม
คิ้วเข้มเลย เป็นไง
จมูกโด่ง
โหเป็นสันเป็นดั้งเลย
ซิกแพคนี่ต้องมาแบบปึ๊กปึ๊ก
ตอนนี้ไม่ค่อยมีตอนนี้ไม่ค่อยมี
ต้องมาแบบปึ๊กปึ๊กขานี่ต้องเรียวใส่เดฟต้องสวย
นานช่วงนี้ไม่ค่อยมี
พูดจาไม่ต้องเพราะมากหรอกแต่แบบไม่ต้องซกมกแบบไอ้เนี่ย
คำถามต่อไปเลยดีกว่ายิ่งพูดก็เหมือนยิ่งทำร้ายจิตใจมะขาม
พี่สเปคค่อนข้างสูงแล้วด้วยความที่ว่าเราติดแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็อยู่ที่ความเข้าใจกันมากกว่าเนาะว่าเราจะไปด้วยกันได้ไหมนี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปด้วยกันได้ไหม
น่ะ
ก็นั่นน่ะดิ
คำถามที่นายมะขามและแม่สาวไอได้คัดมาวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนนอกนั้นก็จะเป็นคำถามที่เคยตอบไปแล้วแล้วก็เป็นคำถามที่ซ้ำๆกันอย่างเช่น นายมะขามกี่นิ้วก็ต้องบอกไปแล้วว่ามันประมาณนี้นะ <laughs> เอาลง
อะไรอ่ะ
แล้วก็มีคำถามประมาณว่าพี่มะขามซื้อรถเมื่อไหร่รถคันแรกของนายมะขามเป็นรถรุ่นอะไรนายมะขามมีพี่น้องกี่คนอะไรเงี้ยนายมะขามอายุกี่ปีนี่คือเคยตอบไปแล้วใช่ไหมนี่ใครนินทาแก
เฮ้ย
นั่นไงคนแบบไม่อาบน้ำอย่างเงี้ยทุกคนตื่นมาก็
น้ำลายอ่ะเช็ดหน่อยดิ
โอเคเดี๋ยวงี้ดีกว่าคลิปต่อไปจะมีอะไรมาให้ชมก็ฝากติดตามชมกันด้วยแล้วก็ฝากติดตามแกมี TikTok ด้วยใช่ไหม
ใช่
นี่ฝากติดตาม TikTok ของเมษาวไอด้วยชื่ออะไร
ขึ้นไหนดิขึ้นไหนดิ อ้าวมาไอมี
นี่
IG ด้วยนะจ๊ะเพิ่งหัดเล่น IG ช่วงนี้ไปติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
IG ด้วย นี่เห็นช่องกูเป็นช่องอะไรนี่ฝากผลงานล้วนๆเลย
ขึ้นเร็วขึ้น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 
คือไง โอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิป Q&A ของนายมะขามในแม่สาวไอเนาะส่วนเรื่อง มีใครซ้อนท้ายเราหรือว่า
เดี๋ยวยังไม่ได้คิดอะไรเลยนะมึงยิ่งพูดกูยิ่งคิดนะ
เรื่องซ่อนเงินเนี่ยคือแบบน้องๆเขากวนไงเราไม่ได้มีจริงๆโอเคลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไม่เหงื่อแตกขนาดเนี้ย
สวัสดีครับไปแล้วครับ
ร้อนลนนะ
ไปแล้วครับไปแล้ว
มานี่
ไม่แล้ว ปิดกล้องตรงไหนวะ